สคบ.ระยอง ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สุ่มตรวจกระเช้าของขวัญปีใหม่ ป้องกันการขายสินค้าไม่ตรงปก หมดอายุ เอาเปรียบผู้บริโภค เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 23 ธันวาคม 2567 นายกำธร เวหน รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พร้อมด้วยสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค สำนักงานพาณิชย์จังหวัด สำนักงานสาธารณสุข และตำรวจภูธรจังหวัดระยอง ร่วมออกสุ่มตรวจกระเช้าของขวัญปีใหม่ เพื่อปกป้องสิทธิของผู้บริโภคที่จะเลือกซื้อไปเป็นของขวัญมอบให้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ ซึ่งจะต้องมีคุณภาพและเป็นไปตามกฎหมาย พร้อมทั้งเน้นย้ำผู้ประกอบการในเรื่องของการติดฉลากแสดงรายการสินค้า ราคาวันหมดอายุที่กระเช้าให้ชัดเจนค่ะ การตรวจสอบความถูกต้องของการจำแนกรายการสินค้า วันหมดอายุของผลิตภัณฑ์ในกระเช้าต้องเหลืออายุไม่น้อยกว่า 6 เดือน รวมถึงการตรวจสอบการใส่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในกระเช้าปีใหม่ โดยในวันนี้ได้ลงพื้นที่สุ่มตรวจได้แก่ โลตัส สาขาระยอง ร้านวันสอง และท็อป สาขาเซ็นทรัลระยอง นายกำธร เวหนได้กล่าวว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้มอบหมายให้ลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อตรวจสอบกระเช้าปีใหม่ ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่นิยมซื้อเพื่อนำไปมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่กัน โดยการลงพื้นที่ดังกล่าวเป็นการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค ซึ่งจะต้องเป็นไปตามกฎหมาย ทั้งอายุของสินค้า การติดฉลากแสดงรายการบนกระเช้าให้ชัดเจน ครบถ้วน เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อกระเช้าของขวัญปีใหม่ที่มีคุณภาพ ราคาเหมาะสม เป็นธรรม ตรงตามความต้องการ และมีป้ายราคาสินค้ากำหนดไว้ชัดเจนค่ะ ป้องกันการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มอบกระเช้าปีใหม่ด้วยความสบายใจ และมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ News24 สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน